ทุกคนคืออยากจะบอกว่าเสื้อเยอะมาก <laughs> ทุกคนหนูจะให้ทุกคนช่วยหนูเลือกนะ <laughs> หนูชอบฟังเพลงนี้มากเปิดดังๆ นี่มีเสื้อลูซิเฟอร์ คืออันนี้ไม่ใช่เสื้อหนูนะ มันก็คือเสื้อของผู้ช่วยหนูเอง อันนี้ทุกคนเอาไหนดี อันนี้เสื้อบูซิเฟอร์ โดนมดตกทำไม เรียกตัวเลยค่ะ มีหลายตัวมากเลย <laughs> แล้วก็เสื้อ Princess อุดหนุน official ไงทุกคน นี่หนูแบบแฟนคลับตัวยง official นะ นี่แล้วก็เสื้อวันเกิดพี่หน้า อันไหนดี สีดำ แล้วก็เสื้อวันเกิดพี่หน้าสีขาวอ่ะ อันเนี้ย ที่มันเป็นแบบ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม หรือว่าเป็นเสื้อวันเกิดพี่ออมไหม เฮ้ยหนูว่าหนูชอบเสื้อวันเกิดพี่ออมอ่ะ สีม่วงดูสดดี แล้วก็เสื้อวันเกิดหนูเอง แต่ว่าลายอยู่ข้างใน <laughs> แล้วก็เสื้อวันเกิดพี่ฟอนต์ใช่ปะ ใช่เสื้อวันเกิดพี่ฟอนต์ แล้วก็เสื้อกีฬาสี อันไหนดี เห็นไหมบอกแล้วหนูแฟนคลับตัวยง official นะ official ต้องได้เห็นคลิปนี้ หนูแฟนคลับตัวยงเลยนะ นี่มีหลายคนเลย หนู official ไม่ อันนี้ไม่เอาเสื้อกีฬาสีไว้ก่อน ยังแขวนไว้ไหนดีเนี่ย มาหาที่แขวนแป๊บนึงทุกคนขอหาที่แขวนก่อน เอาของพี่ออมไหมหนูชอบของพี่ออม อุ้ยของพี่ออมสวยอะเก็บไว้เป็นตัวเลือก อันนี้ผ่านก่อนผ่าน ของพี่หน้าสีขาวนี้ดีไหมตัวใหญ่ไปอะหรือของพี่หน้าสีดำไหม อันนี้เสื้อแมวสองตัวไว้ก่อน ใส่บ่อยแหละ
เปิดยังอ่ะไวเลสอ่ะ
เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนเพลงก่อนนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เราจะไม่เอาเพลงเศร้านะทุกคน นี่ ใส่เสื้อที่ชอบ เก่งเหลือเกิน เฮ้ยทุกคนอยากจะบอกว่ามันอร่อยมาก เก่งรักพันแต่ไม่เก่งรักตัวเอง ไม่ได้ป้า ไม่ได้ป้า ถ้าอยากรักหนูต้องรักตัวเองด้วยค่ะ ไม่งั้นหนูจะไม่รัก <laughs> อร่อย ใส่สีม่วงขึ้นกล้องดี จริงเหรอ หนูชอบนะ รู้สึกสีมันสดดีอะ อย่าลืมสิว่าความสุข ของหนูคืออะไร เราเก่งมากเรื่องรักพันไม่เก่ง เราเก่งมากเรื่องรักพันไม่เก่ง อ๋อ โอเค <laughs> หนูอ่านไม่เข้าใจ เป็นนักตู้นิดเดียวใส่ ทุกคนมันแบบดูเหมือนแบบ ดูมันตัวใหญ่ใช่ไหมแต่จริงๆมันพอดีนะไซส์ L อะ มันแบบว่า พอดีนะ ข้าวติดปากค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีข้าวติดปาก เฮ้ยทุกคน หนูมีไอติม เดี๋ยวมา อันนี้คือเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีไอติม อันนี้ อยู่ เพราะว่าคนซื้อเขาเพิ่งบอก Happy Birthday ให้หน่อยสิพันมาแล้ววันเกิดพี่พอดีเลย Happy Birthday ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ได้กินเค้กที่อร่อย มดสองตัวนั้นเธอวิ่งไล่กันทำไม ตัวไหนอะ อ๋อสองตัวนี้เหรอ ช่วงนี้แต่งรูปเซตเดิมเบื่อแล้วอะอยากแต่งงาน <laughs> เราต้องหาแฟนก่อนค่ะ ถ้าเราจะแต่งงาน <laughs> ชอบสีม่วงรู้จักออนมั้งไหมรู้จักค่ะ นี่ หนูอยากจะบอกว่าหนูชอบชาเขียวชาโคมากกว่า เพราะว่าชาเขียวไม่มีน้ำตาลมันแบบทำให้เข้มขึ้นถูกปะ แล้วแบบมันแบบเข้มเกินนะทุกคน อันนี้มีชาเขียวกับชาโคกำลังดีเลย อันนี้แบบ แบบปกติ แบบหวานปกติ โคตรอร่อยเลย อร่อยราคานี้เนี่ย ฟินมาก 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 โอ้ my god ทุกคนดู สวยอะ เอ้ย สวยเลยอร่อยดี ต้องอร่อย ฟินมาก ไม่ได้กินมานานมากจริง มีความสุขอะ อยากให้ที่เชียงใหม่มีขายบ้าง เปิดเป็นแฟรนไชส์เองเลยไหม เอาไหม เปิดแฟรนไชส์แล้วก็แบบซื้อเองกินเอง <laughs> อันนี้หวานกำลังดี อร่อยอร่อย คืออันนี้แบบ สุดยอด react แบบเล่นใหญ่คูณ10สิเร็ว react ไงอ่ะ โหมันอร่อยมากทุกคนเนี่ย <laughs> ทุกคนมันอร่อยจริงเด้อ ทุกคนเชียงใหม่มีจริงเหรอ หนูเคย search หาร้านนี้แล้วไม่มีสาขาเชียงใหม่อ่ะ เศร้ามาก แบบเวลามาทำงานกรุงเทพใช่ปะต้องให้แบบ ให้ที่บ้านซื้อมาให้ตลอด ทุกคนหนูว่าหนูอาจจะกินข้าวไม่ได้แล้ว เพราะว่า กินไอติมอิ่มเกิน ทุกคนมันแบบ คืออยากจะบอกว่าการตอนที่กินครั้งที่แล้วรสชาติมันเปลี่ยนอะ แบบ texture มันแบบกรึบเข้าไปแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ มันไม่แบบนุ่มละมุนลิ้นเหมือนแบบ เหมือนน้ำแข็งละลายอะไรเงี้ย แต่รอบนี้อร่อยมาก หมอดูบอก จะได้แฟนที่บอลวิ่งหา บอลไม่วิ่งค่ะ มันตีกันอยู่ค่ะ เฮ้ยทุกคนถ้าใครจะไปเปิดแฟรนไชส์ร้านนี้ก็ DM บอกหนูด้วยนะ เสื้ออย่างจ้าบแน่นอนค่ะ นี่เสื้อแบบมัมหมี่ princess เลยนะ อันนี้คือแบบองค์แม่เลยนะ องค์แม่เลยนะ เฮ้ยทุกคนมันจะหมดยังอ่ะหนูกลัวมันหมดก่อนอ่ะ ทุกคนว่ามันจะหมดไหม อยากให้ charcoal เยอะชอบกิน charcoal กลับมาบ้านคือของกินเยอะมาก งงบ้านทุกคนกลับมาบ้านคือของกินเยอะนะแต่ทำไมถึงน้ำหนักลด หนูว่า หนูน่าจะกินของแบบไม่ค่อยอ้วนเยอะมากกว่าตอนอยู่หอ เพราะแบบอยู่หอหนูกินเครปอะคือหนูรู้สึกว่าเชียงใหม่อะ ของแบบของอร่อยเยอะมากแบบแหล่งรวมของอร่อย แล้วแบบด้วยความที่แบบเราก็มี Delivery หรือใช่ปะก็แบบสั่งมาได้เลยจ้าแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็สั่งมาอะไรเงี้ย แต่แบบพอมาอยู่นี่ใช่ปะเหมือนคือที่เนี่ยที่สระบุรีอะเคอร์ฟิวนะที่แก่งคอยสระบุรีแบบเคอร์ฟิวไม่เชียงใหม่เคอร์ฟิววะไม่น่าเคอร์ฟิวว่าเชียงใหม่ แล้วที่นี่เคอร์ฟิว ตอนแรก2 ทุ่ม แล้วก็สามเอ้ยตอนแรก3 ทุ่มก็เลื่อนมา4 ทุ่มแล้วก็เลยแบบว่า ไม่สามารถกินดึกได้ แล้วก็ ไม่ค่อยมีแบบ มันจะมีแต่แบบว่า ของเดิมๆแต่ว่าอร่อยนะ แบบ เช่นที่นี่แบบที่หนูอยู่นะแถวบ้านหนูแบบหายากมากเครปอะเครปหายากมาก น้อยมากแทบไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำไม่เคยกินที่นี่เลย แต่ว่าที่เชียงใหม่คือแบบมีเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ย พอเล่นทวิตไหม เพิ่งสมัครไปค่ะ แต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้อะ หนูก็เลยลบออกละ ขี้เกียจเล่นละ มันแบบมันขึ้นว่าอะไรอะ เหมือนถามว่าแบบเหมือนมันน่าจะตรวจสอบบัญชีหรืออะไรสักอย่างที่แบบบอทหรืออะไรไม่รู้ว่าแบบหนูกดไม่ได้แล้วแบบว่า มันแบบมันค้างหนูแบบหนูลบแล้วตั้งใหม่แบบติดตั้งใหม่แบบ3-4 รอบแล้วหนูก็แบบ หนูก็ส่งไปหาเพื่อน ทำไงอะทำไงอะเข้าไม่ได้หนูแบบโอ้ยลบเลย
ไว้แค่เพียง
คบควีนดอมไหมช่วงนี้แบบว่า ยังค่ะ
จากวันที่รู้จัก เธอบอกรักฉันก่อนเธอมาเขียนละครที่สวยงาม
เอาห้องถือเปล่าบ้าบอ
ซึ่งได้ทำให้ฉัน in love ทุกนาที ฉันเพิ่งรู้มีตัวละครอีกคนที่เธอซ่อนไว้ ฉันไม่คิดว่าฉันต้อง
อ๋อเคอร์ฟิวหมดเลยเหรอ
เสียใจ น้ำตา
ครบควีนดำไหมยัง ยัง ช่วงนี้ได้กลับมาบ้านได้แบบไม่ต้องซ้อมเยอะ ไม่ต้องซ้อมเยอะแล้วรู้สึกดีขึ้น ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แกะท่าเลย แกะแต่แบบท่าง่ายๆ รู้สึกว่าดีขึ้น
ใจคนที่
ก็เลย คิดว่ายัง
ไม่เหลืออะไรเลย ต่อให้เรื่องมันจบ
นี้มีคนนินทาในแท็กก็ไม่เห็นอะสิ ไม่อะคือหนูไม่ค่อยเข้าไปใน ไม่ค่อยแบบคือหนูอะก็เข้าไปดูแท็กตัวเองบ้างนะแต่แบบ แต่ search ใน Google เอา
ฉันเพิ่งรู้มีตัวละครอีกคนที่เธอซ่อนไว้ ฉันไม่คิดว่าฉันต้องเจอ
เพลงดีเวอร์ชันบูกี้
เสีย
แล้วก็ชอบเราเวอร์ชันพัน ทุกคนคือหนูแบบ คือท่อนไอท่อนที่ท่อนเสียงสูงคือแบบเสียงหนูมัน crack อะมันแบบ เสียงแบบเออเออเออเสียงมันแบบเอออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบฝึกยากมากเท่านั้นอะคือทำได้น้อยมากอะแบบทำได้ดีอะน้อยมาก
จะเอาสาเสียใจคนที่พลาดมันไม่เคย
หมดยังซีน ทุกคนทำไมหนูไม่เห็นมดเลยอะ คือหนูมองหน้าจอหนูไม่เห็นอะ มันเด่น มัน คนเห็นอ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ทุกคนเห็นได้เหรอหนูไม่เห็นอะหนูสตาร์ไม่ดีแล้ว อุ้ยทุกคนมันเริ่มละลายแล้ว
มาในตอนสุดท้าย
ผู้ช่วยค่ะ
กำลังสลาย
ผู้ช่วยเจ้าปี้
ก็ไม่เหลือใคร
เอาไอติมแช่ช่องฟิตข้างล่างให้หน่อยค่ะ ข้างบน มันจะละลาย <laughs> ดูอยู่ไหม <laughs> ดูอยู่ไหมคะ ตอนมองหลบมันหลบโอเค เรื่องของกินพูดพอเชียว บ้าเราเป็นคนพูดเพออยู่แล้ว เพลงมาเบ เดี๋ยวนะหนูขอหาเพลงก่อน นี่หนูชอบเพลงชื่อว่าลม มันเป็นของ รายการร้องข้ามกำแพง หนูเห็นแบบหนูรู้สึกว่าฟังเวอร์ชันนี้แล้วแบบโคตรเพราะอะ ชอบมาก ตุ๊กตาชื่ออะไรครับหนูไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่ใช่ของหนู <laughs> เออล็อกไว้แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บเดียว มาแล้วทุกคน ตะกี้ไม่บอก อ๋อ เพลงเศร้า มัน หมายถึงเพลงนี้เหรอหรืออะไร เพลงนี้มันไม่เศร้านะ สำหรับหนูรู้สึกว่าแบบเขาร้องแบบร้องดูแบบว้าวอะไร หรือจริงมันเป็นเพลงเศร้า เอาพิงกี้มาอวดหน่อย พิงกี้ไม่ได้อยู่นี่อ่ะ วันนี้หนูไม่ได้อยู่บ้านแม่ พิงกี้อยู่บ้านแม่ เฮ้ยทำไมมดมันเยอะจัง CF เสื้อแคปออก ทุกคนทำไมมดมันเยอะ ทุกคนหนู ทุกคนว่ามีอะไรตายในห้องหนูปะ คือหนูไม่ได้มานี่นานอะ ทุกคนว่ามีอะไรตายปะ หรือว่าหนูลืม